เขาสมารถสร้างแพนเพจอยู <irgendw carbono S 2> ่ในประเทศที่ได้รับอนุมัติในการสร้างรายได้แล้วหลังจากนั้นเขากลับมาใช้ในประเทศลาวสามารถจะเปิดสร้างรายได้ได้บ่อสำหรับคนลาวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมอนซูสกุลยินดีต้อนรับเข้าสู่แ่นเพจอาจารย์ปอนเนาะหลังจากที่มีหลายๆท่านเนาะทักถามกันเข้ามาว่าในกรณีที่ว่าประเทศลาวเนาะบอสามารถจะเปิดสร้างรายได้จาก โฆษณาในสตรีมหรือตัวอื่นที่ทาง Facebook บออนุมัติในการเปิดสร้างรายได้แล้วในที่นี้นะเราสามารถที่จะไปสร้างเพนเพจอยู่ต่างประเทศหรือเราสร้างเพนเพจในประเทศที่มันมีซิปในการสร้างรายได้หลังจากนั้นอมาใส่ในประเทศลาวเขานี่มันจะสามารถสร้างรายได้บอ่อโดยรวมเนาะ มันจะบาเกี่ยวว่าเออเพนเพศนี้นี่สร้างอยู่ประเทศใดเนาะแต่มันจะเกี่ยวว่าเพนเพศนี้อยู่ในประเทศใดในปัจจุบันบุคคลที่เกี่ยวข้องในเพนเพศแมนประเทศใดเป็นประเทศที่มีสิทธิ์ในการสร้างรายได้บอหรือเป็นประเทศที่บ่มีสิทธิ์ในการสร้างรายได้เนาะให้เข้าใจตรงนั้น หมายความมาถึงแม่มาเ้าจะสร้างแผ่นเพจอยู่ประเทศใดก็แล้วแต่เนาะเป็นประเทศดีได้รับหรือมีสิทธิในการสร้างรายได้ก็แล้วแต่เราเอามาเคลื่อนไว้ในประเทศเขาหรือประเทศลาเาเขาเนาะคือฟังก์ชันที่มันบอสามารถจะสร้างรายได้หรือฟังก์ชันที่มันบอกอัติมันกับบอสามารถที่จะอ,อนุมัติอยู่ดีเนาะนั้นหมายความว่าคือทาง Facebook มันจะตรวจสอบเนาะเวลาที่เราเคลื่อนไว มันจะกดสอบหรือมันจะหู้ว่าอ๋อตำแหน่งที่อยู่แพนเพจนี้นี่สว่วนหลาย็นประเทศลาวโอ้ประเทศลาวบ่ม,มีสิทธิ์ในการเปิดสร้างไรายได้ถึงแม้ว่าเฮาผ่านกดเกณฑ์ตะย่างว่าดาท่านผ่านโฆษณาในสตรีมเนาะอ่าเฮาสามารถจะเปิดและก็สามารถจะเห็ุขั้นตอนใน,นต่างๆทุกอย่างได้แต่มันจะปิดในการที่จะประกดโฆษณาหรือมันบอสามารถจะ,จะแสดงโฆษณาเนื่องจากว่า มันกวดสอบว่าอ๋อเจ้าของเพจนี้แม่นประเทศลาวจังสี่เ่ิงประเทศลาว,ว่ามีสิทธิในการสร้างรายได้นะแต่สมมุติว่าโอเคเฮาสามเแมนเพจย่ลาวนี่แหละนะแบบลาวๆแต่เฮ้าย่ายประเทศไปอยูไทยจังสีเนะก็คือมันจะบ่เกี่ยวว่าเจ้าจะอยู่ประเทศใดเจ้าจะสร้าง Facebook เมื่อไหรเจ้าจะสร้างในประเทศใดนะเพียงแต่ว่าเจ้าอยู่ในปัจจุบันเจ้าของเพจลักแมนอยู่ประเทศใด นะประมาณนี้มันจะกดสอบตัวนี้สมมติว่าเออคือข้าพเจ้าเนาะปัจจุบันอยู่ลาวแต่ว่าประเทนะเบียงนะนะอยู่ไทยจังซีเนาะไปใสอินเทอร์เน็ตไทยมันก็นจะสามารถจะสร้างรายได้ไนดะ้เนาะโดยเฉพาะเฮาสังเกตเห็นง่ายๆว่า Tik t o k เนาะอยู่บ้านเนาะเวลาที่เฮากลับมาอยู่ประเทศลาวเนาะใส่เบอร์ลาวใส่อินเทอร์เน็ตลาวคือมันจะบบเห็น่า,ายซดของคนอื่นและเฮ้าก็บสามารถจะรายซดแม้นว่าผ่านเกณฑ์ก็ตามเนาะ แต่เวลาที่ข้าวไปฟังไทยเนาะมันจะมีปุ่มคำว่าไลสดนั้นหมายความว่า TikTok หรือเฟซบุ o กเนาะมันจะบริเกี่ยวว่าเฮาจะต้องได้สร้างอยู่ประเทศไดเนาะแต่มันจะเกี่ยวว่าเจ้าของแพนเพจหรือเฟซบุ o กนั้นๆอยู่ในประเทศไดในปัจจุบันนะ อยู่ในประเทศที่มีสิทธิ์สร้างรายได้บอ่อหรืออยู่ในประเทศที่บ่มีสิทธิ์ในการสร้างรายได้